วันนี้เราเกม map Roblox กับ map เป็นพวกสัตว์ประหลาด doors พวกเนี้ย หมดเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไป เริ่มกับตัวแรกกันเลยดีกว่า โอ้สีเขียว green หรือเปล่า ใช่ green green ตา โอ้มีเสียงเลยมันปิดเสียง มันจะเป็นเสียงนะ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะฮะ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวขอเข้าไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะฮะ เนี่ย ให้ฟังเสียงฮะ เสียงนึงมายังไงอ่ะ มอไปเลย ออกไปเลย โอ้
บักน้อยๆนี่ถุงเท้าใครเนี่ย
ฟังเสียง ตัวต่อไป เดี๋ยวเราไป แจ็ค แจ็ค เสียง แจ็คแอบอยู่เอาตาย แจ็คไม่ในตู้ เป็นแจ็ค ไปวิ่งตรงนี้ดีกว่า กดเข้าไปเลยโอ้โห เต็มไปหมดเลย แจ็คต้องแอบอยู่ในตู้ นี่เดี๋ยวต่อไป ก็จะเป็น ตัว โอ้ตัวนี้ เดี๋ยว สลับร่าง กับร่างธรรมดา นี่กลายเป็นทู กลายเป็นตัวหน้ายิ้ม เงี้ยวทำไมก็เข้าไปไม่ได้ นี่เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้ามาได้แล้ว แล้ว นี่ เดินไปเรื่อยๆ โอเคมาดูตัวต่อไปเลย ตัวต่อไป ก็จะเป็น โอ้ ตัวนี้เลย เอ้ยไม่ได้จะตาย เอาใหม่ เร็วๆเดินเข้าไป ในแมปในโลกนี้อะ นี่โลกนี้ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ กลับก่อนผิด โลกผิดนี่ตรงนี้ ตรงที่โดนไล่ใช่ไหม37วิ่งเข้ามา แล้วใช่ไหมแล้วก็ ขึ้นไป เนี่ยใหม่ใหม่ เฮ้ยทำไมมันเข้ามาได้จังวะ ต้องใหม่ นี่เอาใหม่นะ ขึ้นมา แล้วก็รันแล้วก็วิ่ง นี่ ทึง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  ทึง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  วิ่งไปให้ผ่านเลยนะ ไม่ผ่านนี้ จบหิวอ้าว ศัตรูมันอาจจะวิ่งไปถึงนู่นแล้วก็ได้ เราวิ่งต่อไปเรื่อยๆ ทึงทึงหลบ โอ้มีมือยักษ์ด้วย มือยักษ์ <laughs> ยังไปต่อได้ แล้วก็ ฟิง นี่น่ะน่ะนี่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  ตึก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 วิ่งเลยขึ้นมา รันตึกตึกตึกเอา ตึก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 วิ่งวิ่งวิ่ง โอเคเราเล่นพอแล้วไอ้ตัวเนี้ย มันก็สนุกดีนะตัวเนี้ย มาแต่เวลาตัวต่อไปแล้วโอ้โหบอสหัวหน้าใหญ่เลย บอสประตู50 100ยังมาทีโพสได้ยังไง นี่ ต้องมาแมปกลาง แมปกลาง มีคนด้วยงำ วิ่ง วิ่ง เอาไหม เอา ติด ติด นี่จัดปาร์ตี้อะไรวะเนี่ย โอ้โห มาเยอะมากๆ เลย จัดรวมผี โอเค แต่ได้เวลาหมดเวลาแล้ว วิ่ง วิ่ง วิ่งเลยเร็ว จะเป็นซีกหรือเปล่าไม่รู้ เป็นซีก นี่ตัวนี้ ทำอะไรได้ อุ้ย วิ่งไวมากเลย เอา เราจะไปฆ่าตัวตายทำเพื่ออะไร เฮ้ย อย่า เสียงแบบไพเราะมากๆ ไปวุ่งชงปาร์ตี้ตรงนั้นเดี๋ยว เอา ปาร์ตี้หายไปไหนเนี่ย ปาร์ตี้ในกลุ่ม doors นี่ โอเค แต่มันหมดเวลาแล้ว ตัวต่อไปเลยดีกว่า นี่ตัวนี้ชอบมากเลยเพราะว่ามัน speed เยอะมาก นี่ มาตัวต่อไปก็น่าจะเป็นไอ้ผีฟ้า ไอ้ตัวเนี้ยมันชอบมาวิ่งหลอกหลอนเรา ไอ้ตัวผีฟ้าที่เพิ่งอัปเดตไปนานแล้ว อัปเดตนานแล้ว วงชนปาร์ตี้ ผีฟ้ามาแล้ว ไอ้ผีฟ้ามาแล้ว เอา ไอ้ลูกกระตา โอเค เอา มันกดไม่ได้ กดไม่ได้ก็ต้องแตกเลย จบนานมากๆ เลยคลิปนี้ เอา ตัวสุดท้ายอายก็ว่า ใช่ อาย อายก็จะเป็นตัวกระพริบกระพริบหน่อย ว่ามองไม่ออกเลย ไปร่วมชนปาร์ตี้ดีกว่า เอาปาร์ตี้เขาเลิกกันแล้ว เดี๋ยวอายจัดปาร์ตี้ นี่อายจัดปาร์ตี้ โอเค ใครจะชอบคลิปนี้ก็เจอกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย